เวลาที่เราอยากจะไปเที่ยวที่ไหนสักแห่ง เราน่าจะต้องการกล้องที่ช่วยเหลือเราในสถานการณ์ยากๆ ยิ่งถ้าหากว่าเป็นการถ่าย vlog แบบผมด้วยแล้วเนี่ย กล้องอาจจะต้องเล็กพอที่จะไม่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัดใจ เวลาที่ผมหยิบกล้องขึ้นมา อาจจะต้องมีไมค์ในตัวที่ผมไว้ใจได้ในการเก็บเสียง หรือมีช่องสำหรับต่อไมค์ภายนอก ในกรณีที่ผมต้องการคุณภาพเสียงที่ดีมากขึ้น กันสั่นที่ช่วยให้ภาพมีความนิ่งพอเมื่อถือเดินด้วยมือเปล่า แล้วก็คงจะดีมากเลยถ้าหากว่าผมสามารถไลฟ์ด้วยกล้องตัวนี้ได้ด้วย อาจจะเป็นโชคดีของผม ที่ผมเพิ่งได้กล้องแบบนี้มาพอดี คลิปนี้ผมจะพากล้อง Canon PowerShot G เจ็ด X Mark three ไปเที่ยวด้วยกันกับผมที่จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดระยอง การมาเที่ยวในครั้งนี้เนี่ยผมแทบจะไม่ได้วางแผนอะไรเลยครับ ตอนแรกผมตั้งใจที่จะถ่าย vlog ไปลงที่ช่องแบบจริงจังไปเลย แต่แฟนผมบอกว่าอยากจะให้ลองหยุดคิดที่จะทำแบบจริงจังไปก่อน แล้วก็เที่ยวไปแบบสบายๆ ถ่ายในแบบที่ถ่ายได้ อะไรถ่ายไม่ได้ก็โยนมันทิ้งไป การที่ผมหยุดคิดจะทำอะไรแบบจริงจังแล้วเที่ยวแบบสบายๆ อาจจะทำให้ผมได้ค้นพบวิธีการทำคลิปในแบบใหม่ๆ ที่ผมน่าจะยังไม่รู้จัก หรือผมอาจจะยังไม่เคยทำ ก็น่าจะเป็นได้เหมือนกัน ทันทีที่มาถึงจังหวัดจันทบุรี เราก็มาถึงจุดแรกที่เราจะต้องแวะพักกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกสูตรโบราณ แค่ชื่อร้านก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าร้านนี้เนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวเป็นหลัก ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่พอ ร้านนี้ก็ยังมีอาหารตามสั่งให้เราสั่งได้อีก แต่เมนูเด็ดที่นี่ที่แฟนผมบอกเนี่ยกลับไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ มันเป็นอาหารที่มีชื่อว่าข้าวคลุกพริกเกลือ อาหารจานนี้น่าจะถูกใจคนที่ชอบซีฟู้ดเป็นหลักนะครับ มีทั้งกุ้ง ปลาหมึก แล้วก็กั้งวางลงมารวมกันในจานเดียว ส่วนตัวข้าวมีการปรุงรสมาแล้วนะครับ แล้วก็มีความเผ็ดอยู่บ้าง ถ้าหากว่าใครคิดว่ายังแซ่บไม่พอ เขาก็ยังมีน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ให้เราราดเพิ่มลงไปอีก ตัวข้าวจริงๆรสชาติค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครกินเผ็ดไม่ได้ อาจจะต้องระวังนิดนึง หรือบอกทางร้านให้ลดพริกลงหน่อย เพราะว่าแม้แต่ผมเองเนี่ยที่พอจะกินเผ็ดได้บ้าง ก็ยังรู้สึกเลยว่ามันค่อนข้างจะเผ็ดเกินไปสำหรับผมนะครับ แต่รสชาติโดยรวมเนี่ยดีมากๆ เมนูจานข้าวที่สั่งทุกจานนะครับ จะมาพร้อมกับน้ำซุปที่มีกระดูกสันหลังหมูต้มเปื่อยมาให้ด้วยนะครับ กินข้าวไปซดไปช่วยแก้เผ็ดได้ดีประมาณหนึ่งเหมือนกัน จุดหมายต่อมานะครับ เราไปเที่ยวกันที่ชุมชนริมน้ำจันทบูร ซึ่งในชุมชนแห่งนี้นะครับ จะมีอาหารแล้วก็ขนมมาวางจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้ซื้อแล้วก็ชิมกัน ขนมที่จะได้เห็นนะครับ ก็อย่างเช่นขนมเทียนแก้ว ทุเรียนกวน แล้วก็รวมถึงสินค้าทางการเกษตรหลายๆอย่างนะครับ สิ่งหนึ่งที่มีชื่ออย่างมากในจังหวัดจันทบุรีก็คือพริกไทย และที่ร้านที่วางพริกไทยอยู่นี้ ผมได้เจอกับน้ำผลไม้ที่ชื่อว่าน้ำมะปื๊ดเข้า ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะลองดูสักหน่อย
มาลองชิมกันดูนะฮะว่ารสมันจะเป็นยังไงนะครับ รสมันคล้ายๆประมาณ เลมอนผสมมะนาวนะฮะแล้วก็เขาไม่ได้ทำไว้หวานมากนะ คือถ้าหากว่าเหนื่อยๆกำลังแบบอื่นๆกินไอ้เนี่ย น่าจะช่วยได้ดีนะครับ
การตั้งค่าเวลาถ่าย vlog ของผมนะครับ ผมจะหมุนไปที่โหมดวิดีโอก่อน ในเวลาที่ต้องถ่ายกลางวันแบบนี้ ผมจะเข้าไปเปิด เอ็น ดี Filter ผ่านทาง Quick Menu เพื่อให้กล้องเปิดรูรับแสงได้กว้างขึ้น ที่โหมดกล้องผมจะตั้งเป็นโหมด Movie Auto Exposure ให้กล้องปรับแสงเองแบบอัตโนมัติ ในส่วนของการตั้งค่าการสั่น ผมจะเปิด ไอ เอส Mode เป็น On ที่เมนู Dynamic ไอ เอส ผมจะตั้งเอาไว้เป็น Standard เพื่อลดการสั่นในเวลาที่ผมเดิน แต่ว่าก็ยังอยากให้มีการสั่นไหวตามธรรมชาติอยู่บ้าง และการโฟกัสผมเลือกเป็น Tracking Focus เพื่อให้กล้องโฟกัสที่หน้าผมตลอดเวลา ถ้าหากว่าทุกคนมาเที่ยวที่ชุมชนแห่งนี้แล้ว ที่หนึ่งที่น่าจะควรแวะนะครับก็คือบ้านหลวงราชไมตรี บ้านหลังนี้เป็นบ้านพักของหลวงราชไมตรีเดิมนะครับ แล้วก็ยังเก็บสมบัติและวัตถุโบราณหลายๆชิ้น ให้เราได้เข้าไปดูกัน ที่นี่ก็ยังเปิดเป็นที่พักนะครับ ให้นักท่องเที่ยวอย่างพวกเราได้เข้ามาพักได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกรบกวนจากนักท่องเที่ยวท่านอื่นที่เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ เพราะว่าเขามีการแบ่งสัดส่วนเอาไว้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว อีกสถานที่หนึ่งที่ผมคิดว่ายังไงยังไงผมก็ต้องแวะเพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนจะต้องแวะเข้าไปถ่ายรูปเมื่อมาถึงจังหวัดจันทบุรีไปแล้วนะครับ ที่นี่เป็นวัดที่ชื่อว่าวัดปากน้ำแขมหนู ส่วนเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ทุกคนที่มาจันทบุรีจะต้องแวะวัดนี้ก็คือ วัดแห่งนี้มีการสร้างโบสถ์แล้วก็สิ่งก่อสร้างภายในวัดต่างๆ ให้เป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ แต่เดิมเนี่ยอุโบสถหลังที่เราเห็นกันอยู่ตรงหน้านี้เนี่ยมีความทรุดโทรมอย่างมาก ทางวัดก็เลยสร้างโบสถ์ขึ้นมาใหม่ โดยมีการหุ้มเซรามิกเอาไว้เพื่อป้องกันการกัดกร่อนจากน้ำเค็มของทะเล ส่วนที่มาของสีที่เป็นสีขาวและสีน้ำเงินตัดกันนั้น ทำตามแบบสีของเครื่องลายครามในสมัยโบราณ โบสถ์ก็เลยสวยงามโดดเด่นตามแบบที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นั่นเองครับ เนื่องจากว่าที่นี่แดดค่อนข้างแรงมาก ผมอยากจะเก็บภาพโดยใช้โหมด manual เป็นหลัก และแม้ว่ากล้องตัวนี้จะเป็นเพียงแค่กล้อง compact แต่ก็สามารถใช้งานฟังก์ชัน manual ได้แบบสมบูรณ์ ผมสามารถปรับ shutter speed ปรับ f-stop รวมถึงค่า ไอ เอส โอ ได้ในแบบตามที่ผมต้องการจะใช้งาน และถ้าหากว่าแสงสว่างมากเกินไป เราก็ยังมีตัว เอ็น ดี Filter ที่ช่วยให้ผมสามารถเปิดรูรับแสงได้กว้างขึ้น และสุดท้ายถ้าหากว่าไม่พอใจสีที่กล้องคิดให้เรา เราสามารถปรับ white balance ได้ด้วยตัวของเราเอง แต่สำหรับคนขี้เกียจอย่างผมเนี่ย ผมจะตั้งเป็น auto white balance แล้วก็ถ่ายมันทั้งอย่างนี้ไปเลยนะครับ ด้วยความที่เราเปิด เอ็น ดี Filter ได้ทำให้เราสามารถเปิดรูรับแสงได้กว้างขึ้น มันก็เลยมีเอฟเฟกต์หน้าชัดหลังเบลออยู่ในภาพบ้าง แม้ว่าการเบลอมันจะไม่มากเหมือนกับการใช้เลนส์ fix บนกล้องใหญ่ แต่ด้วยกล้อง compact ตัวเท่านี้ นั่นคือโอเคมากแล้วล่ะครับ แม้ว่าวัดนี้โดยรอบจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ว่า auto white balance ก็ทำงานได้แบบไม่เพี้ยน ทำให้ผมสามารถกดชัตเตอร์ไปได้เรื่อยๆ แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก เสียดายที่พวกเรามาถึงวัดนี้ช้าไปหน่อย ผมเลยไม่มีเวลาเก็บภาพได้มากเท่าที่ควร เพราะว่าจะต้องรีบเดินทางไปที่พักต่อ แต่การที่ผมได้มาที่วัดนี้ ก็ทำให้การมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีของผม ถูกเติมเต็มให้สมบูรณ์ เยอะขึ้นไปมากเลยทีเดียว อ่า ที่พักของเราชื่อว่า Peggy's Cove ตึกที่พวกผมเข้าพักนั้นจะอยู่ด้านท้ายสุดของรีสอร์ท น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ห้องนี้เนี่ยจะไม่เห็นวิวทะเลอยู่ด้านนอก แต่ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นวิวทะเล บรรยากาศภายในห้องก็ค่อนข้างดี และก็มีอุปกรณ์ให้เราค่อนข้างครบ ภายในห้องพักสีขาวนี้ มีทั้งโซฟา เก้าอี้ แล้วก็โต๊ะทำงาน ในส่วนของห้องน้ำก็มีฝักบัวแล้วก็มีน้ำอุ่นน้ำเย็น ให้เลือกเหมือนกับห้องพักตามมาตรฐานโรงแรมทั่วไป แน่นอนว่าที่นี่ก็ยังมีมินิบาร์ภายในห้อง แล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจได้กับความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาดของที่นี่ ที่สำคัญสาวๆน่าจะชอบกระจกที่มาพร้อมกับไฟแต่งหน้าบานนี้แน่ๆครับ เก็บข้าวเก็บของเสร็จก็เย็นมากแล้ว เราคิดว่าน่าจะต้องไปทะเลก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน เลยได้ชมบรรยากาศของ Peggy's Cove แห่งนี้ไปด้วย
ที่นี่นะครับจะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยจำลองหมู่บ้านชาวประมงนะครับ จากประเทศแคนาดามาไว้ตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าบ้านแต่ละบ้านแต่ละหลังนะฮะจะมีหลากสีสันมากๆเลยนะครับ แล้วก็แต่ละหลังเนี่ยก็จะมีเรียกว่าอะไรเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกันนะครับ บางหลังมีสระว่ายน้ำในตัวด้วยนะฮะแล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำรวมนะครับที่แต่ละคนนะครับสามารถลงเล่นได้โดยที่ไม่ต้องสวมชุดว่ายน้ำแต่ว่า สระเนี่ยจะลึกแค่ หกสิบห้า เซนนะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นสระรวมที่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำลงนะฮะซึ่งพวกผมคิดว่า คงจะไม่ลงเล่นน้ำนะครับ เราไปดูทะเลกันดีกว่า
ชายหาดที่อยู่หน้าที่พักของพวกผมก็คือหาดคุ้งวิมาน แล้วก็อาจจะเพราะว่าใกล้จะเย็นมากแล้ว เลยไม่ค่อยเหลือคนที่กำลังเล่นน้ำอยู่มากเท่าไหร่ แต่ผมบอกได้เลยว่าน้ำที่นี่ใสมาก
ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงริมหาดนะครับหน้าที่พักนะฮะแล้วก็กำลังจะเดินไปที่โขดหินนะครับ มันเป็นเหมือนกับแหลมที่ยื่นไปในทะเลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปตรงนั้นกัน น่าจะเป็นมุมที่สวยสุดนะฮะแล้วก็แสงก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวรีบไปกันดีกว่า
ในขณะที่ผมกำลังรีบเดินแข่งกับเวลา สุดท้ายผมก็เจอปัญหาเข้าอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือแบตเตอรี่สองก้อนที่ผมพกมาใช้ถ่ายทั้งวัน กำลังใกล้จะหมดอยู่แล้ว และเมื่อผมถ่ายรูปไปได้แป๊บเดียว แบตเตอรี่ทั้งหมดที่พกมาของผม ก็หมดลง
เมื่อกี้ผมกลับไปเอาแบตเตอรี่อีกหนึ่งก้อนนะครับ นับตั้งแต่ตอนเช้าเจ็ดโมงเช้าที่ถ่ายมาจนถึงตอนนี้นะฮะ นี่คือแบตเตอรี่ก้อนที่สามนะครับที่หยิบมาใช้งานนะฮะ เจ็ดโมงเช้าจนถึงตอนนี้นะฮะเป็นเวลาห้าโมงสิบห้านาที แบตหมดไปแล้วสองก้อนนะครับ ฉะนั้นหากว่าต้องการถ่ายตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำๆเลยนะฮะหรืออาจจะถึงดึกนะฮะ อาจจะต้องเตรียมแบตเตอรี่เอาไว้ สามถึงสี่ ก้อนเหมือนกันนะครับ
ผมเดินกลับมาทันมื้อเย็นพอดี ร้าน Lighthouse เป็นร้านอาหารของ Peggy's Cove ผมสั่งเมี่ยงปลากระพงมากิน แล้วถ้าหากว่ามาถึงจันทบุรี เราก็คงต้องลองแกงหมูชมวงสักหน่อย เอาแกงราดลงไปกับข้าวสวยร้อนๆ เข้ากันดีมากๆ อีกจานที่ทางร้านแนะนำก็คือ ผัดเส้นจันทร์ปูนิ่ม จานนี้ก็โอเคอยู่ แต่ว่าจานหนึ่งที่ทุกคนมาแล้วผมอยากจะแนะนำให้กินมากๆก็คือ พิซซ่าครับ พิซซ่าที่นี่อบมาแบบบางกรอบ หอมชีส ได้กลิ่นแล้วก็รสชาติเต็มๆของมะเขือเทศที่เอามาทำซอสพิซซ่า ไม่ต้องเติมซอสมะเขือเทศเพิ่ม ก็อร่อยสุดยอดแล้วครับ ที่เขาว่ากันว่าผู้หญิงนั้นจะมีกระเพาะของหวานแยกต่างหาก เอาจริงๆนะครับ ถ้าหากว่าใครไปเที่ยวกับผู้หญิงบ่อยๆ ไม่อยากจะเชื่อประโยคนี้ก็ต้องเชื่อ ในขณะที่ผมอิ่มจะแย่อยู่แล้ว แฟนผมและน้องสาวออกมาหาปลาหมึกย่าง แล้วก็เครปที่ริมหาดกินต่อ ก็ถือซะว่าเป็นโอกาสดีของผม ที่จะได้ลองใช้กล้องในแบบ low light ไปด้วยในตัว พอกลับมาถึงห้องแล้ว สิ่งแรกที่ผมจะทำก่อนเลยก็คือ backup ไฟล์ที่ถ่ายมาทั้งวัน ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า การเที่ยวไปถ่ายไปเรื่อยๆ ก็เกือบจะได้ไฟล์แบบเต็มการ์ด หกสิบสี่ กิกะไบต์มาเหมือนกัน สำหรับวันแรกของผมก็น่าจะจบเท่านี้ และพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปยังจุดท่องเที่ยวต่อไปหลังจากตื่นนอนเราเดินกลับมาที่ Lighthouse อีกรอบเพื่อมาทานข้าวเช้า อาหารที่นี่มีค่อนข้างหลากหลายมาก ถ้าหากว่าใครอยากจะกินแกงก็มีข้าวแกงให้กิน อยากจะกินซีเรียลหรือสลัดก็มีเตรียมไว้ให้พร้อม แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย สิ่งที่จะให้บรรยากาศการกินข้าวเช้าโรงแรมได้ดีที่สุด ก็น่าจะเป็น เอ บี เอฟ เนี่ยแหละครับ ยังไงถ้าหากว่ากินไม่อิ่ม ผมก็สามารถไปต่ออย่างอื่นได้อีก และถึงแม้ว่าเขาจะมีข้าวต้มเตรียมเอาไว้ ผมคิดว่าถ้าจะให้สะใจก็เอาคาโบนาร่าสักจานไปเลยระหว่างทางเดินกลับห้อง ผมก็เลยอาศัยช่วงนี้ทดลองถ่ายภาพนิ่งดูอีกรอบ และรูปทั้งหมดนี้ ผมนำมาใช้โดยที่ไม่ได้แต่งสีเลยไม่ไกลจาก Peggy's Cove จะเป็นจุดชมวิวเนินนางพญา ที่นี่เราจะได้เห็นวิวถนนที่โค้งไปมารับกับภูเขาและทะเล และเราก็ยังสามารถมองวิวอ่าวรอบๆได้ ขับรถต่อไปอีกสักหน่อย ก็จะถึงลานจอดรถที่เป็นของสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่ง จากตรงนี้ไม่ไกลประมาณ สองร้อย เมตร เราจะสามารถเดินไปจนถึงเจดีย์กลางน้ำได้ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะนั่งซาเล้งชมวิวบรรยากาศข้างทาง ที่นี่ก็ยังมีรถของชาวบ้าน คอยให้บริการอยู่ด้วย พอมาถึงแล้วเราจะต้องเดินตามสะพานไม้ที่ทอดยาวไปในทะเล นอกเหนือจากวิวที่สวยงามแล้ว ความใสของน้ำทะเลที่นี่ยังคงเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุด มันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า ชาวบ้านแถวนี้สามารถดูแลรักษาสภาพแวดล้อมได้ดีแค่ไหน เพราะที่นี่คงจะไม่มีความสวยงามอะไร ถ้าหากว่าทุกคนปล่อยปละละเลย เมื่อกลับจากเจดีย์กลางน้ำแล้ว พวกผมก็กลับไปเก็บข้าวของที่ห้อง ก่อนที่จะโบกมือลา หาดทรายที่มีน้ำทะเลใสๆ ของหาดคุ้งวิมาน ก่อนที่จะเดินทางไปยังจุดหมายต่อไป
โอเค เท่าไหร่ครับ
อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กับรอยต่อระหว่างจังหวัดจันทบุรีและระยอง ที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนจะต้องแวะถ่ายรูป ก็คือทุ่งโปรงทอง พวกผมก็เลยตั้งใจไว้ว่า เราจะต้องแวะที่นี่ด้วย ไม่งั้นคงจะเสียดายน่าดู
ในทางเดินตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับป่าต้นปรงนะครับ แล้วก็มีทางเดินนะเป็นสะพานไม้ให้เราเดินไปตลอดทางนะครับ แล้วก็มีศาลานะให้หยุดพักเป็นจุดๆไปนะครับ
เวลาที่พวกผมไปถึงเป็นเวลาตอนเที่ยงวันพอดี แม้ว่าแดดจะร้อนขนาดนี้ ก็รู้สึกว่าจะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคน เมื่อพ้นออกมาจากทุ่งโปรงทองจุดแรก จะมีมุมเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เก็บภาพ หลังจากถ่ายรูปกับบรรยากาศทุ่งโปรงทองแล้ว ให้ลองเดินไปจนสุดที่อีกฝั่ง จะมีทางให้เราเดินไปต่อ ผมเห็นหลายคนถ่ายรูปเสร็จแล้ว ก็เดินกลับไปเลย มันก็ดูจะน่าเสียดายไปหน่อย จากตรงนี้ เมื่อเราเดินตามสะพานไม้ไปจนสุดทาง จนผ่านทะลุทุ่งโปรงทองไปอีกรอบ เราจะพบกับศาลเจ้าพ่อแสมผู้ ตรงนี้จะมีเรือหางยาวของชาวบ้าน มาให้บริการนักท่องเที่ยวในการนั่งเรือชมวิว ก่อนจะกลับที่ศาลาท่าเทียบเรือแสมผู้ ยังมีสินค้าหลายอย่างของชาวบ้าน มาวางไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อกลับไป ใครสนใจก็แวะช็อปกันได้ตามสะดวกนะครับ เราเข้าเมืองระยองมาโดยที่ฟ้ายังไม่มืด ผมเลยเสิร์ชหาสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆ เผื่อได้จะแวะกันอีกหน่อย ก่อนจะไปเดินเล่นที่ถนนยมจินดาคืนนี้ ที่นี่คือตลาดเกาะกรอย ให้อารมณ์คล้ายๆตลาดน้ำย้อนยุค มีการประดับไปด้วยข้าวของเครื่องใช้แบบเก่าๆ และจำลองร้านขายยาและร้านขายของชำ ที่เห็นแล้วรู้เลยว่าผมเกิดไม่ทันแน่ๆ อาจจะเป็นเพราะว่าพิษของโควิดทำให้นักท่องเที่ยวมาสถานที่แห่งนี้จำนวนน้อยมาก มองไปมองมาผมคิดว่าน่าจะไม่รบกวนใคร ถ้าผมจะทดลองไลฟ์ไปยัง YouTube ด้วยกล้อง G เจ็ด X Mark three ที่นี่
กล้องเปล่าๆนะฮะโดยที่ผมไม่ได้ต่ออะไรเข้ากับโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ มีเพียงแต่แชร์ hotspot ไปที่กล้องนะฮะแล้วก็อยากจะทดลองไลฟ์สัก ห้า นาที สิบ นาทีนะฮะ ตอนนี้สถานที่ที่ผมอยู่นะครับคือตลาด part สุดท้ายนะครับสำหรับการทำไลฟ์ด้วยกล้องเพียวๆแล้วก็ไม่ได้เรียกว่าอะไร ไม่ได้ต่อเข้ากับกล่องแปลงสัญญาณหรือว่า ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์แต่อย่างใดนะฮะมือถือ ตัวเองไปด้วยแล้วก็ใช้ <laughs> สี่จี นะครับ
จะเห็นว่าภาพที่ได้จะมีความคมชัดมาก แต่ว่าอาจจะเพราะด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้เป็นการแชร์ hotspot มาจากโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นด้วยสัญญาณที่ไม่เสถียร ทำให้ภาพและเสียงที่ได้มีความขาดหายเป็นช่วงๆ ผมคิดว่าถ้าหากว่ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดีกว่านี้ กล้องตัวนี้น่าจะแสดงประสิทธิภาพในการทำไลฟ์ของมันออกมาได้ เมื่อผมกลับไปถึงบ้าน ผมจะต้องทดลองการใช้งานฟังก์ชันนี้อีกครั้งหนึ่ง และในส่วนที่ผมประทับใจก็คือแม้ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่การไลฟ์ก็ยังดำเนินต่อไป ไม่มีการตัดไปกลางทาง จนถึงเวลาที่ผมกดหยุดไลฟ์ด้วยตัวเอง
ครับ
ที่นี่ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งสุดท้าย ที่พวกผมจะแวะกันก่อนกลับบ้าน ตรงนี้ คือถนนยมจินดา ที่กำลังเปิดเป็นถนนคนเดิน ให้นักท่องเที่ยวได้เดินเข้ามาช้อปปิ้ง ตลอดถนนเส้นนี้ จะมีอาหารแนวสตรีทฟู้ดเยอะแยะเต็มไปหมด ขนาดผมเองยังจะต้องตัดสินใจเลือก เพราะกลัวว่าถ้าอิ่มซะก่อน แล้วไปเจออะไรที่อยากกินจริงๆอีก ก็จะกินไม่ไหว ที่ถนนเส้นนี้เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อม คือพิพิธภัณฑ์เมืองระยอง ที่เก็บเอาสิ่งของเครื่องใช้ของชาวระยองเอาไว้ แน่นอนว่าหลายชิ้นในนี้ผมเกิดมาไม่ทันได้ใช้ แต่โชคดีที่ยังทันได้เห็นอยู่ ผมเดินต่อไปยังถนนยมจินดา เพื่อที่จะหาของกินมาใส่ช่องว่าง ที่กระเพาะเว้นเอาไว้สำหรับรับโอกาสทางรสชาติใหม่ๆ ที่ชาวจังหวัดระยองเตรียมไว้ให้ และผมจะกินไปจนกว่ากระเพาะผมจะบอกว่า พอได้แล้ว
ผมยังเดินอยู่ในถนนยมจินดานะครับ วันนี้มีงานประจำปีพอดีก็เลยมี ร้านค้านะครับ แล้วก็ผู้คนมาเดินเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ปีก่อนหน้าที่ผมมาเนี่ยคือคนไม่เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ธรรมดานะครับ ร้านค้าน้อยกว่านี้นะฮะแต่ว่าวันนี้นี่คือแน่นเลยถือว่าโชคดีพอดีที่ได้มานะครับ แล้วก็เสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะฮะก็เป็นเสียงจากตัวไมค์ built-in ในกล้องเองนะครับไม่ได้ต่อไมค์นอกนะฮะอาจจะมีเสียง ambient อะไรเข้ามาบ้างแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ยินเสียงผมเคลียร์แล้วก็ชัดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับถ้าหากว่าอยากจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนกว่านี้อาจจะต้องต่อไมค์ลาวาเลียเหมือนกับ part ที่ผมทำ live streaming เมื่อกี้นี้นะครับ เอาละฮะ สำหรับการเที่ยวไปรีวิวไปนะครับกับกล้อง Canon G เจ็ด X Mark three นะครับกล้องสำหรับทำ vlog ตัวใหม่ของผมก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะฮะผมจะเดินในถนนยมจินดาต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็กลับบ้านนะครับ
และการท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรีและระยองของผม ก็น่าจะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ ได้เห็นการใช้งานกล้อง Canon PowerShot G เจ็ด X Mark three แล้วรู้สึกยังไง การถ่าย vlog แบบนี้ชอบหรือไม่ชอบกันยังไงบ้าง อย่าลืมช่วยคอมเมนต์กันมา แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ